มาอีกแล้วครับฝนมาอีกแล้ว เรียบร้อยเลยทีนี้ กำลังวิ่งมันๆ ฝนดันมาตกซะก่อน หกล้อหนีขึ้นบ่อหมดแล้วครับ ขึ้นบ่อทันครับรอบนี้ ไม่มีตกค้างสักคัน นู่นครับมีแต่แบคโฮด้านล่างสี่คัน นำทีมโดยปรมาจารย์สายโหดป๋าเจาะ งาน ตัดชั้นเบอร์ใหม่ รอบๆหนองแค นะครับตำบลทุ่งจังหัน อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ ระวังลื่นนะครับระวังลื่นระวังลื่น ลื่นลื่น เป็นหยังบ่ล่ะครับ เป็นหยังบ่ล่ะ <laughs> ดินเหนียวลื่น <laughs> อ้าวถึงไหนแล้ว อ่าด้านล่างก็มี เอ่อปลาเจาะนะครับตัดชั้นเบอร์ใหม่
กำลังจะบ่ายสาม
แนวทิศเหนืออยู่ตอนนี้ แล้วก็
ไอ้สักชั่วโมงกว่า
อ่า อาจารย์วุฒิ ครูไอซ์เสียทัศน์นะครับเสียทัศน์นิโกเบ เอส เค สองร้อย ทำหน้าที่ เปิดโคนรอดีครับ เปิดโคนเลย เพราะว่าหกล้อลงไม่ได้แล้วลื่น เนี่ยเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบา ลื่นแน่นอนทรงนี้ แมคโครที่เห็นก็เป็นอีกหนึ่งทีมงานนะครับที่เขามาวิ่งดิน อ่า วิ่งดินขายตามหมู่บ้าน บ่อดินเขาก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ บางส่วนก็จอดอยู่บนอบต.นู่นครับ อ่าล้อยางวิ่งไม่ได้ล้อแท็กก็ลุยต่อ
โอ้ยเอาตำ เอาตำมาหงสงตัวนี้ไปก่อนดมดิ้นเดียว ถ่ายรูปให้มันพ้นหนีนะเร็วๆแค่อีกสามหอหาโมงนี่ได้
มีแต่จะมาแห้งก็เก่าล่ะแม่
เมียนบ่
แม่น พุ่นอ่ะก้อนพุ่นอ่ะ อ่ะรีบหารีบหยุดรีบหยุด จะได้ลุยต่อ ตกไม่นานก็หยุดนะครับแต่ก็แฉะเลย มามันแฉะใช่ไหม ดินที่ติดมากับล้อครับอาจจะลื่น ทำให้ลื่น นี่ก็เป็นพื้นผิว ถนนคอนกรีตนะครับ เกตออกหน่อยเผื่อ รถชาวบ้านสัญจรจะได้ สะดวกสะดวกครับต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วย เดี๋ยวงานนี้เฮียหนูนารับจบ เดี๋ยวเกตออกให้ เยี่ยมเลยแบบนี้ละเยี่ยม เอาแบบล่อลอยมั้ง ขอแบบล่อลอยมั้ง ขอแบบล่อหน้าลอยเลยปะ อ่า โอ้นี่ครับลอยแล้วครับ ล้อหน้าลอยเลย สุดยอด เอาไปขั้นหนึ่งก็ได้กลับขั้นหนึ่ง <laughs> ไปคันหนึ่งไปร้านค้า กลับมาอีกคันหนึ่ง <laughs> ตลอดแนวเลยคุณ นี่สุดยอดคราวนี้ก็หายลื่นดีครับ ไปแล้ว